ไหว้รถนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ ไหว้รถกัน ก็เลยถือโอกาสมีจุดธูป เผื่อใครจะได้โชคเผื่อจะมีโชค ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ทั้งเลขธูปเนื้อไอ้ไข่ กำลังจุด และมีเลขทะเบียนรถด้วย แล้วเราจะมารอลุ้นดูเลข ธูปไอ้ไข่ วันนี้ วันที่หนึ่งมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองก็ขอให้อย่าได้อย่าได้ขาดมือ ในปีนี้ขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขและรอยยิ้ม ขอให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน ไม่รู้เห็นชัดไหม เลข ถ้าถือว่าเลขสวยอยู่เนาะ เริ่มต้นมาเลยเลขสวย หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปีเนาะ ก็มาสู้ชีวิตใหม่อีกปีหนึ่ง เริ่มใหม่ เริ่มต้นปีใหม่ แต่ทุกอย่างก็คงยังต้องต้องทำเหมือนเดิม ทั้งทำดีคิดดี ทำมาหากินที่ดี ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ให้ที่เกิดความท้อแท้ปี ใจปีที่ผ่านไปผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นสู้ไม่ต้องท้อ โอ้แต่หมายถึงเลขก็ชัดดีเนาะเลข เลขไอ้ไข่ก็ชัดดี อาจจะนานไปนิดนึงเนาะ ต้องรอธูป แต่ลมก็แรงอยู่นะครับ สังเกตดูควันธูปลมแรงอยู่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยท่าน ให้ดูร้านทอง เป็นร้านทองด้วย มีทองด้วย แล้วเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันมั่งเขียน มาบอกกันมั่งนะครับ ผมไม่ได้เล่น โซเชียลเท่าไหร่ นานครั้ง อ่าเห็นสองตัวที่ชัดเจนแล้วนะครับ ก็ ก็ไหว้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมีขนมหวานไก่ตัวหนึ่ง ข้าว แล้วก็อันนี้ ของไหว้ปกติ ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิริมงคลกับตัวเองที่ตัวเองทำแล้วสบายใจ ไม่เดือดร้อนไม่ฝืน ก็ทำไปได้เลยครับ เนาะคิดว่าอย่างนั้นแหละเนาะ นั่งดูมากๆก็เมื่อยเดี๋ยว นี่ไหว้สองคัน รถก็ไม่ค่อยได้ขับไปไหน ไม่รู้ว่าจะเป็น ไม่ค่อยได้ขับไปไหนเลย ออกมา ส่วนมากจะจอด นานๆทีเออจะมีไปนู่นไปนี่ ไปเที่ยวมั่งไปอะไรมั่งก็ไม่ค่อยได้ไปเพราะว่า ทำมาหากินเนาะ มันมันยากอย่างเดียวเรื่อง เรื่องเรื่องทรัพย์นั่นแหละมันเลยเดินทางไปไหนไม่ค่อยสะดวก แล้วก็เรื่องกิจการเราเราไม่มีได้หยุดได้หย่อนค้าขายด้วย ผมก็งานประจำแฟนก็ค้าขายงานต่างๆไม่ไม่ได้หยุด ก็ถือว่าวันนี้วันดีมีโอกาสได้หยุดได้ ไหว้ท่าน แม่ย่านาง กระทูบก็มาแล้วเห็นแล้วตัวที่สาม ขอให้เป็นเพื่อนทุกคน มีโชค ดีกันนะครับมีโชคมีลาภกันนะครับ ก็น่าจะต้องลอง ตามที่เห็นนี่แหละเรา ผมเหมือนกัน โอเคนะครับขอให้ทุกคน โชคดีโชคดีโชคดี สวัสดีปีใหม่ครับ